สวัสดีครับมาพบกับ Prehm MaheubBoy นะครับอันนี้ครับผมจะมาเล่น Prison Life นะครับ คือไม่มีอะไรเล่นนะครับมันก็เลยกลับมาเล่นอย่างนี้แหละ นะฮะให้เราเห็นกำแพงนี่มันมองทะลุได้ เนี่ยครับนั่นเป็นเพราะว่าผมเปิด นั่นเป็นเพราะว่าผม Hack ทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าผมปิดไปแล้วมันก็ยังเป็นอยู่ เนี่ยวันนี้จะมาแกล้งคนครับแกล้งคนนี่โดยการยิงสาดทะลุ เนี่ยยิงอย่างนี้เนาะเนี่ยดูนะเดี๋ยวเขาก็ตาย เห็นไหมตายแล้ว อืดอืด ต้องแกล้งตอนคนเยอะๆเนี่ย เฮ้ยมันไม่ตายสงสัยกระสุนไม่ถึงถึงแล้วครับแต่ว่ามันนี่ กระสุนมันกระจายอะ AK แต่ว่าลูกซองมันกระจายกว่า ไม่ต้องบอกก็รู้ นะตายแล้วสองคนรวด คลิปนี้มาแกล้งคนอย่างเดียวไม่มีอะไร มันจะได้สั้นๆสักหน่อย มา โอเคแต่แล้วก็วิ่งรีบวิ่งหลบรีบวิ่งหลบ วิ่ง วิ่ง เฮ้ย โอเคไอ้เก๊กมันคุยไม่ได้ครับมันคุยไม่ได้มันบอกคนอื่นไม่ได้ ยิงต่อ อ้าวไอ้เก๊กตายคนเดียว โอเคก็ยิงตำรวจนี้ไปด้วย ยิงให้หมดสาดกระสุนอ๋อ ยิงอีก ให้แอมไข่ What มันมียิงกลับมียิงกลับ มียิงกลับ เฮ้ย เราจะประกาศให้เขารู้ดีไหมว่าเรา เดินทะลุกำแพงอะไรได้ ยังไม่ประกาศครับโอเค ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ตายเอง มีหลบมีหลบมีหลบ โอเคโดนหมดนะครับโดนหมด <laughs> ตัวนั้นไม่โดนด้วย ทำไงดี อุ้ยตัวทะลุ ยิงมั่วๆยิงไป ไม่มีคนหรอก ไปเปิดเผยตัวตนดีกว่า อ๋อเดินผ่านไปหน้าตาเฉย <laughs> ยิงยิง ยิงว่ะ เมื่อกี้ถือค้อนจะมาทำลายใช่ไหมล่ะไม่วันไม่วัน เนี่ยว่าเราเข้าไล่จับเราก็วิ่งเข้าไปหลบทะลุกำแพงอย่างนี้ไปเรื่อย เอ้ยแต่เดี๋ยวมันจะไม่หนุกสิ เราต้องไปบู๊ เดี๋ยวจะบอกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวเราโดนจับก่อน มาจับผมก่อนจับเร็ว เนี่ยจับแล้วจับไว้ รัสมี เฮ้ thanks โอเค เรียบร้อยเราเดี๋ยวจะบอกอย่างหนึ่งครับ พักกูเข้าไปหน่อย เร็วอย่าโนคลิปเข้าไปนะ โอเค แล้วก็ลองครับเดี๋ยวเราก็ดูว่าเขาจะทำปฏิกิริยาอะไร เขาจะยิง หรือว่าเขาจะจับ จับเร็วจับเร็ว จับสิเอา เย่ขอบคุณนะเราก็ กดแบบรัวๆที่ลูกซองปืนอะไรก็ได้ที่คุณอยากมี ปึ๊บมาแล้วเราก็ดูนะว่าเราไม่มีใช่ไหมแล้วก็กดแล้วก็หมอบหนึ่งทีแล้วก็มามีแล้วเห็นไหม คือเราต้องกด C แล้วก็กดปุ๊บถ้ามันยังไม่มาเรากดเห็นไหมแล้วก็มีปืนมาละ เรามีปืนมาละ แล้วก็ไปไล่ยิงคริมินอลดีไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเขามีเยอะกว่าเรา ทรยศดีไหมว่า เอาเดี๋ยว ทรยศทรยศทรยศ <laughs> วิ่ง หนี เอาปืนฟาด ไหนเลื่อนรถไป อ๋อโอเค ไอ้นี่อะไรอะไรมีอะไร อะไร นี่ทรยศต้องทรยศ อะไรมันฮะ เอออ้าวมันออกไปแล้ว เออรู้ยัง โอ้ยังไม่ออกนี่บอก โอเค เดี๋ยวเราจะยิงเดี๋ยวเราจะแบบ เออ ไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวจะลองปืนพกก่อนนะครับว่าปืนพกมันได้ไหม มันได้เหมือนกับลูกซองหรือไม่ ผมว่าได้นะ ได้แหละได้แหละเพราะว่าผมเคยทำมาก่อน แต่ว่าไอ้พวกปืนแบบ M16 อะไรพวกเนี้ยผม เอาไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีเกมพาส ผมไม่ได้ซื้อเอาไว้ เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดเปิด มันเลยเปิด วิ่ง โอเคแล้วเราก็บอกว่า ไอ้ surrender เออ มันจะจับ โอเคสรุปคือได้นะเฮ้ยยัง เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราจบคลิปทันที คลิปนี้ไม่ลงครับผมแค่ทำเล่นๆ เดี๋ยวสิเดี๋ยว render มันนาน เอ้า เปิดประตู เปิดเปิดเปิด เปิดไม่ได้ นี่เสียงคีย์บอร์ดรัวแล้วเนี่ย
อะไร ว่าไง
เปิดไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกล้งตำรวจนะครับ ตำรวจสาววันนี้มันจะทำอะไรไหมถ้าเราเดินทะลุกำแพง ขอด้วยไม่ เนี่ยครับทำเหมือนเดิมครับเอ้ยลืมสอน อุ้ย โอ้ย เนี่ยว่าเราอย่างเงี้ยปุ๊บ บางคนอาจจะรู้ว่าเขาไม่รู้อะเราเดินชนกำแพงปุ๊บ นี้ตรงนี้ตรงนั้นเป็นมุมนะแล้วก็หันกล้องเข้าไปในกำแพงแล้วก็กดซูม มันจะพลาดบางครั้งครับมันจะพลาดบางครั้งทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ เฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวก่อนผมขอทดสอบก่อนคุณตำรวจ เนี่ยมันไม่ได้หรอ โอเคได้แล้วเห็นไหมเราทะลุกำแพงเข้ามาละ เอามันปล่อยกูทิ้งไว้เฉย เฮ้ยผมไม่ได้จะหนี มาให้โดนฆ่าก่อนคุณตำรวจ
ได้นะ
อ้าว โอเคครับผมว่าคือผมน่าจะตัดคลิปไปแล้วครับผมคือปืนพกทำได้นะฮะไม่มีอะไร ปืนพกทำได้ครับ โอเคครับผมก็สอนไปเรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เย่